เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันแล้วค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ U Shopping TV อยู่กับแอมแล้วก็ส้มค่ะ วันนี้มาชวนคุยเรื่องของความสวยความงามกันส้ม
ใช่ไหมล่ะ
วันนี้เราสองคนนะมาพร้อมกับความมั่นอกมั่นใจออร่า แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
อ่ะ เออ
เราก็ผ่านปัญหากันมาเยอะส้ม
ใช
เพราะว่าอายุเรายิ่งเยอะขึ้นค่ะ
่
มาแต่เลข 3 กันแบบนี้เนี่ยนะ
อืม
โอ้โห
อ่ะ
ผิวพรรณหน้าเนอะเนี่ยนะ เกิดปัญหาเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวที่มันไม่สม่ำเสมอกัน หรือว่าผิวเริ่มแห้ง ตีนกาเริ่มมาริ้วรอยเริ่มมานะ เยอะแยะมากมายสาเหตุ เพราะว่าเวลาที่เราก้าวเท้าออกจากบ้าน เราเจอแต่มลพิษมลภาวะเยอะไปหมด
เออ
PM 2.5 ฝุ่นเอ่ยแดดเอ่ยล้วนแล้วแต่ช่วยทำให้เราเนี่ยนะ
อ่ะถูก อ่า เออ
เกิดแบบปัญหาผิวแล้วไหนจะความเครียด
เออ เออ
ทำงานก็หนักเจ้านายก็บ่นกลับบ้านก็นอนไม่หลับ
อืม โอ้ตายแล้ว
โอ้ยพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยอะส้ม
ใช่แล้วค่ะทุกอย่างมันเครียดมันอยู่ยากคุณผู้ชมบนโลกใบนี้นะคะที่สำคัญพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยผิวก็แห้งผิวก็แตกอู้แต่แก่แก่ตอนนี้บางคนบอกไม่เป็นไรค่ะลูกส้มเดี๋ยวเราเข้าคลินิกค่ะคลินิกก็เสริมความงามไปเลยฉีดปุ๊บฉีดปั๊บเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อุ้ยตาย ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้ก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์เออ
ก็สวยทันทีแต่คุณผู้ชมดูก่อนราคาไม่ธรรมดาเอาแค่เป็นแบบว่าบำรุงฟื้นฟูนะผิวขาวเร่งรัดเนี่ยตกต่อครั้ง
ค่ะ เฮ้ย ค่ะ
4,500 บาทนะคุณผู้ชมย้ำตกต่อครั้ง
เฮ้ย
4,500 บาทถ้าเป็นคอร์สตกต่อคอร์ส 22,000 อ๋อ
เฮ้ย นี่คือเงินเดือนเลยนะ
ถูกอ่ะเลเซอร์ถ้าเป็นเลเซอร์ตกต่อครั้ง
เออ ค่ะ
3,500 ทั้งคอร์ส
โอ้
25,000 อุ้ยตายเมโสหน้าใสเธอตกต่อครั้ง
โอ้โห
9,000 คอร์สหนึ่งเกือบ
เฮ้ย
40,000อ่ะพัฒนาจากเลเซอร์มาสู่ที่เป็นตัว
เฮ้ย
Perfect White Radiance ดีกว่าตัวเลเซอร์
ค่ะ เออ
ครึ่งหมื่นคอร์สหนึ่งเนี่ยเกือบ
โอ้โห
50,000 ตัวนี้ Pico ฮิตมากรูขุมขนน่ะช่วยกระชับเลยเกือบ 60,000นี่อันนี้เลยบอกเลยนะตัวนี้ฮิตมากเลยเขาบอกเลยนะช่วยในการทำให้ฟื้นฟูแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสและเติมเต็มพวกแบบว่าเขาริ้วรอยต่างๆเติมเต็มร่องหรือคุณดูราคาถ้า1 คอร์สเนี่ย
เออ ครึ่งแสน เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย ค่ะ
77,000 ตีสักเกือบแสนได้
นี่คือเฉียดแสน
เออ
เฉียดแสนนี่คือเป็นราคาที่ยากจะจับต้องทำยังไงดีล่ะ
จ้า
วันนี้ไม่ต้องเครียดใครที่บอกว่าเครียดแล้วหน้าแบบอุ้ยขมวดคิ้ว
โอ้
จนริ้วรอยเริ่มขึ้นหยุดค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้
อ่ะ
วันนี้นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้และทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องปัญหาผิวกันค่ะ
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตอนนี้ขอต้อนรับนะคะกับพี่เกียวค่ะ ผู้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของผิวพรรณรวมทั้งกับเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Allure Beauty Dream
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละวันนี้พี่เกียวบอกว่าจะไขข้อข้องใจโอ้ทำไมคนเรานะไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ทำไมเราต้องกินคอลลาเจนเนาะโอ้
เออ ใช เออ ค่ะ นั่นน่ะสิแต่ว่าก่อนอื่น พี่เกียวขาถามก่อนเลยไหนพี่เกียวก็มาแล้วคอลลาเจนเนี่ยที่เราได้ยินกันมานานแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม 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 ใช่ไหม
เขาช่วยเรื่องของผิวจริงหรือไม่คะ
อันนี้ก็ต้องตอบค่ะว่าคอลลาเจนเป็นส่วนหนึ่งของผิวอยู่แล้ว
เออ อ๋
อืม
ในผิวเรามีชั้นคอลลาเจนอยู่แล้วค่ะตัวนี้นะคะคอลลาเจนเนี่ยจะเข้าไปทำให้ผิวอะค่ะคนที่ผิวแห้งผิวเหี่ยวผิวหย่อนคล้อย
อ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะทำให้ผิวเต่งตึงเพราะว่าเขาจะอุ้มน้ำมากขึ้นค่ะทำให้ผิวอุ้มน้ำแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วแบบนี้แอมว่าหลายคนก็สงสัยแหละว่าคอลลาเจนในเมื่อมันมีในร่างกายแล้วแต่ที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะมันมาจากอะไรแล้วมันคืออะไรคะ
อ่า อ่ะถูก อืม
สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ
อ๋อ
อื ม
คือทำไมทุกคนบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วมีกลิ่นคาวนี่แหละค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
เขามาจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็จะทำให้
อื ม
สารตัวนี้ค่ะช่วยให้ผิวดีขึ้นได้
อ๋อ
เห็นไหมล่ะอันนี้ชัดเจนไปแล้วนะหนึ่งกรึบเขาเรียกว่าหนึ่งกรึบแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมเชื่อส้มแม้ว่าตอนนี้คอลลาเจนตามท้องตลาดคุณขามันเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยจะกินยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนดีทีนี้ต้องถามพี่เกียวเลยเราควรจะเลือกทานคอลลาเจนแบบไหนดีคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ทำไมคะ อุ๊ยจริง ค่ะ อา
คือความจริงแล้วการทานคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนที่ดีควรมีโมเลกุลที่เล็ก
ค่ะ อื
อืม
เพราะว่าเราจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมได้ง่าย
ม ค่ะ
อืม
ทำไมต้องโมเลกุลเล็กการดูดซึมการเห็นผลจะไวขึ้นถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
โมเลกุลใหญ่ร่างกายเราทำงานประสิทธิภาพมันจะไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะแล้วเราควรจะกินคอลลาเจนยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคะพี่เกียว
นั่นน่ะสิคะ
คือความจริงการทานคอลลาเจนควรทาน
อืม
ให้ต่อเนื่องและเป็นเวลาค่ะ
ถูกต้อง
และการทานคอลลาเจน1วันเราควรทานให้ได้
อืม
10,000 มิลลิกรัม
โอ้
10,000 มิลลิกรัม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเพื่อเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ
อืม
นี่ไง 10,000 มิลลิกรัมอยู่ที่ไหนอยู่ในมือของแอมตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะกับ
ค่ะ
Allure Beauty Drink ค่ะ ที่สามารถช่วยในการเผยร่างทองของเราได้ภายใน 14 วันดูดซึมลึกถึงชั้น
อืม
DNA นะสำหรับกล่องนี้นะคะ มีคอลลาเจนใน 1 ซองนะ อยู่ที่ 10,000 มิลลิกรัม ซึ่งนี่เลยคุณผู้ชมเปิดมานะ
อ๋อ
ข้างในนี่คือสวยมากคุณจะได้ไปถึง
อืม
10 ซองด้วยกันนะคะ แล้วก็รับประทานอย่างต่อเนื่องได้เลย แต่ว่าพี่เกียวขาวิธีการรับประทานช่วงเวลาไหนดีที่สุด และรับประทานวันละกี่ซองดีคะ
คือถ้าเป็น Allure Beauty Drink นะคะวันละ
อืม
อืม
1ซองก็เพียงพอค่ะช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาที่ท้องว่างค่ะคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ตื่นเช้ามาความจริงยังไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันสามารถทานได้เลย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จะทำให้การดูดซึมดีขึ้นค่ะและเห็นผลได้ดีขึ้น
อ๋อ ก็คือทานตอนท้องว่างตื่นเช้ามาเราสามารถที่จะรับประทานได้เลยแบบ
ทานได้เลย ใช่
อืม
นี้
ค่ะ
นะคะ
นี่ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าชงง่ายดื่มง่ายค่ะ
ยังไง
ตอนเช้าเราก็คือเตรียมน้ำเปล่าน้ำสะอาดเอาไว้นะ แล้วเราก็เทอลัวเข้าไป1ซองแบบนี้
นะคะ
เทน้ำเอาไว้1แก้ว
นะคะ นะคะขออนุญาตถามค่ะหมอพี่เกียวขาคอลลาเจนอันนี้เรามี3 ชนิดมีคอลลาเจนอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
คอลลาเจนเปปไทด์ไตรเปปไทด์แล้วก็ไดเปปไทด์ค่ะ
อืม นะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าการดูดซึมยังไงในร่างกายเวลาที่เรากิน
อืม
คือ
เข้าไปน่ะ
คือความจริงนะคะคอลลาเจนทุกตัวมีการดูดซึมที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ตัวไดเปปไทด์จะเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมได้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
คือคอลลาเจนไดเปปไทด์ร่างกายต้องการน้อยมากเพราะการดูด
อ๋
ค่ะ
ซึมเขาดีที่สุด
อ ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็จะมีตัวเปปไทด์ธรรมดาทั่วไปที่
อืม ค่ะ
อืม
เจอกันอยู่บ่อยๆ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัว
ค่ะ
base ช่วยใน
ค่ะ
อืม
กระตุ้นในการดูดซึมค่ะ แต่ความจริงแล้วทานแค่คอลลาเจนอย่างเดียวการเห็นผลอาจจะไม่ดี ความจริงแล้วการทานคอลลาเจนควรทานคู่กับวิตามินซี
ค่ะ อ๋อ
ถูกจริงได้เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช
ค่ะ
คอลลาเจน่ ที่เราแบบว่าหาซื้อยากหรือเราไม่มั่นใจวันนี้
ค่ะ
Aloe Beauty Drink ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณยิ่งมีวิตามินซีอยู่แล้วคุณกินควบคู่กันได้เลย
เออ ใช่ซึ่งต้องบอกว่าในอลัวเนี่ยคือมีวิตามินยูเอาไว้ด้วย
ความจริงแล้ว ใช่ใช่
มัน
นะ
ใช
เลิศไหมล่ะ
่
ใช่คือรวบรวมเอาไว้กว่า
อืม
35 ชนิดเอาไว้ในนี้มีเลขจดแจ้งอย.
อืม อ่า
ชัดเจนอยู่ข้างกล่องแล้วด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ชงเสร็จแล้วคุยกันเสร็จหรือยังคะ
คุณจะทำอะไรคะ
คอแห้งแล้วตอนนี้อยากจะขอจิบสักหน่อย
อ๋อ ไม่น่าใส่
เพราะว่ากลิ่นน่ะมันดีมากแล้ววันนี้ยังไม่ได้เติมคอลลาเจนเข้าผิวเลย
ไม่น่าเลยใส่มุกมาเลยอ่ะใช่ไหม
อยากจะเติมคอลลาเจนเข้าผิวสักหน่อยนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะดื่มค่ะ
ค่ะ กินเลยค่ะเชิญค่ะ
อุ๊ยกลิ่นหอมมาก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แอมกำลังกินอยู่นะคะคุณผู้ชมคือ Aloe Beauty Drink นะคะดูดซึมเนี่ยนะคะได้ถึง 30 เท่าแล้วก็ดูดซึมเนี่ยได้ถึงระดับ DNA เลยนะคะผลลัพธ์เนี่ยเวลาที่เรากินคุณผู้ชมคือดูดซึมได้กว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง5เท่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมอันนี้ส้มย้ำนิดนึงคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่ากินอยู่คอลลาเจนเยอะมากเขาดูดซึมได้ดีจริงๆใช่ไหมคะ
อืม อ
ใช่ค่ะ
ืม
อือหือ
คือความจริงแล้วคอลลาเจนนะคะ การดูดซึมของคอลลาเจนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเลือกโมเลกุลที่ดีและ
อืม
เขาเรียกว่าเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
อืมอืม
จ้ะ
ยังไงน้องก็จะกินเราก็จะเห็นผลอยู่ดีค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าดื่มง่ายรสชาติดีเหมือนเราดื่มน้ำผลไม้อะแล้วลองคิดดูว่าดื่มตอนเช้าแบบนี้
อืม อืม นะคะ อืม
แล้วเขาเนี่ยสามารถจะดูดซึมเข้าผิวได้แบบชั้นลึกขนาดนี้อะ
ค่ะ ใช่เอางี้คือทั่วไปอะค่ะคุณผู้ชมค่ะคือโมเลกุลมันใหญ่มันดูดซึมยากค่ะแต่วันนี้คุณผู้ชมกับ
อ้อ ค่ะ อา
Aloe Beauty Drink เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของเราก็คือเผยร่างทองภายใน14วันค่ะกินปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดซึมนะคะถึงระดับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
DNA
เออ
กินปุ๊บนะผิวฟูกินปุ๊บผิวใสกินปุ๊บหน้าเด็กริ้วรอยก็แลดูจางลงแต่ขอให้กินอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ สม่ำเสมอได้เลยต่อเนื่องเพราะว่ารสชาติรับประทานง่ายมีความแบบว่าอมเปรี้ยวอมหวานเหมือนเราดื่มน้ำผลไม้อะแล้วถ้าหากว่าทานแบบที่พี่เกียวแนะนำในตอนเช้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะตื่นมามันเหมือนเป็นตัวช่วย
เป็นไงเป็นไง ค่ะอืม
fresh ร่างกายด้วยนะแล้วก็ไม่อ้วนไม่มีน้ำตาลไม่ต้องมาห่วงโดยเฉพาะใครห่วงสวยไม่ต้องกลัว
อืม ฮะเพราะว่าเราสองคนกลัวมาก
กลัวจริงๆ
เพราะคุณเป็นคุณแม่แล้ว
ใช่ไม่ไหว
อันนี้คุณแม่ลูกหนึ่งอันนี้คุณแม่ลูกสามมีแมว3ตัว
ค่ะ ค่ะ เออ
อย่างนี้คุณผู้ชมขออนุญาตเปรียบเทียบนะคะกับตัวที่เป็นคอลลาเจนแบบทั่วไปคุณกินกันอยู่หรือเปล่าบอกเลยแค่แก้วแรกนี่คาวถึงนี่เลยนี่คือเพียวคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนแบบสีใสๆแบบนี้
ค่ะ อื มๆๆเออ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอดมนิดนึงโอ้โหคุณผู้ชม
คือจะบอกนะว่า
นี่คือความคาว
ไม่ต้องยกแก้ว
อันนี้มันเป็นยังไงพี่เกียว
กลิ่นมาถึงตรงนี้
คืออันนี้เขาไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งค่ะ
อันนี้เป็นไง
เป็นคอลลาเจนที่มาเพียวๆเลย
เออ ซึ่งอันเนี้ยคือคอลลาเจนยก10ปีที่แล้วไง
หรอคืออย่างนี้ ดื่มยากแล้วก็คาวรสชาติเนี่ยไม่ถูกปากทุกคนแน่น่อนอันนี้คืออย่างแรกนะที่คุณกินกันอยู่อย่างที่สอง
เออ ค่ะ ใช เออ ยังไงคะ
ดูสิน่ากินน่ากินแต่ทำไมรู้ไหม
เออ
น้ำตาลฉ่ำ ขออนุญาตนะ
เออ เป็นยังไงคะ
หวานตัดขาจัดใจเลย
เออ
ไม่ไหวแล้วหวานมากคือ
เออ
ค่ะ
อย่างนี้พี่เกี๊ยวไอ้หวานหวานอย่างเงี้ยแล้วมันกินแล้วมันเป็นไงพี่
ค่ะ อืม
คือส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดว่าคอลลาเจนน้อยอะค่ะเขาก็จะใส่พวกน้ำตาลพวกซูคราโรสอะไรเข้าไปตัวเนี้ยค่ะคนที่เป็นพวกคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันก็จะมีผล
อ๋อ ค่ะ
โรคประจำตัว
ใช
อืม
ใดๆใช่ไหมก็
่ใช
อืม
คือกินเย่อะเนี่ยคุณผู้ชมคอลลาเจนที่ใส่น้ำตาลแต่งสีแต่งกลิ่นแบบนี้กินเยอะเท่ากับอ้วนถูกไหมแล้วบางทีเนี่ยมันทำลายสุขภาพยังไม่พอคอลลาเจนอย่างที่3ตัวนี้มีคอลลาเจนเหมือนกันเป็นคอลลาเจนทั่วไปไม่ต้องหยิบก็ดูรู้คุณผู้ชมแต่ทำไมรู้ไหมปริมาณเขาจิ๊ดเดียว
ค่ะ โอ้ อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
มีนิดเดียวค่ะคือกินปุ๊บเนี่ยนะคะไม่เพียงพอต่อร่างกายผลลัพธ์ก็คือคุณกินแล้วไม่เห็นผลฉะนั้นวันนี้บอกเลยดูอยู่รีบโทรนะเพราะสินค้าคือไม่ได้เยอะเลยมีจำนวนจำกัดกับ Allure Beauty Drink นะคะ
เออ ค่ะ ใช่ เออ ค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าอุ๊ยอยากจะช่วยทำให้ผิวของเราอะบูสต์แล้วก็เผยร่างทองได้ใน
เออ เออ อืม
14 วันมาทาง Allure Beauty Drink ของเราเลยเพราะว่าอยากจะให้ดูอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
ว่า1กระจาดนี้สำหรับผลไม้ที่คุณจะต้องไปหาซื้อมารับประทานเพื่อเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายเนี่ย
อ่ะ เออ อ่า
คุณไหนจะเป็นจ่ายตลาดค่าผลไม้ต้องเท่าไหร่ไหนตระกูลเบอร์รี่ราคาต้องเท่าไหร่
อ่า อืม อืม
แล้วกินขนาดนี้น้ำตาลมาอีกเท่าไหร่ไม่ต้องค่ะ1กระจาดนี้เทียบเท่ากับคอลลาเจนแล้วก็วิตามินต่างๆที่อยู่ในซองของเรา
อืม อืม นะคะ
นะ
คุณแอมกำลังจะบอกว่ายังไง
นี่ อยู่ใน 1ซองแบบนี้อยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือใน Allure Beauty อะค่ะจะรวมผักผลไม้ไว้ในนี้ค่ะในหนึ่ง
ค่ะ อืม
อืม
ซอง
ค่ะ
อืม
จะมีแต่พวกเบอร์รี่7ชนิดค่ะแล้วก็ผลไม้ต่างๆอีกเยอะค่ะ
ค่ะโอ้ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะเขาอุดมไปด้วยวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะหรือว่าแม้แต่มะเขือเทศสีขาวค่ะตัวนี้ช่วยปรับสีผิว
อ๋อ อืม อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะช่วยทำให้เราเนี่ยอ่อนเยาว์นะคะหรือว่าแม้แต่ทับทิมขาวค่ะเพิ่มตัวพรีไบโอติกให้กับผิวลดสิวด้วยนะใครที่เป็นสิวตัวนี้ช่วยได้นะคะหรือว่า Reverse White ค่ะตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นหูอ่ะพี่เกียว
เออ อืม ค่ะ เออ
Reverse Wine เป็นตัวที่เป็นสารสกัดจากองุ่นค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดาเราจะเป็น grape seed grape skin ที่เรารู้จักกันแต่
อ๋อ ค่ะ
เออ
Reverse Wine ค่ะคือสกัดทุกส่วนขององุ่นเถาเปลือกรากใบ
ค่ะ อืม
นะ
หรือว่าอีกหนึ่งตัวเด่นเลยค่ะนั่นก็คือแอปเปิลเขียวตัวนี้ช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างที่บอกว่าเราจะมาเผยร่างทองไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหุ่นเรื่องผิวไว้ใจอลัวได้เลยค่ะ
จ้าเออ เออ เออ ย้ำอีกรอบนะคะคุณผู้ชมที่เห็นทางหน้าจอวันนี้คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมสารสกัดเนี่ยนะคะก็มีการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้โปรโมชั่นบอกคุณผู้ชมเลยว่าใครโทรทันนะคะโชคดีเลยเพราะว่าคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเสิร์ฟถึงหน้าจอใครกินก็ต้องซื้อ้ซ้ำใครกินก็ต้องซื้อต่อวันนี้จัดให้แบบนี้ค่ะซื้อ1กล่องอุ้ยแถมอีก1กล่องทั้งหมดคือ20ซองคุณฟังก่อนนะ20ซองคือ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม โอ ค่ะ ค่ะ โอ้โห
200,000 มิลลิกรัมใครกินอย่างต่อเนื่องคุณจะเห็นผลภายใน
อ๋อ ค่ะ
7-14 วันนะคะราคาเต็มเกือบ
อืม
3,000 วันนี้ดูอยู่ค่ะ Allure Beauty Drink นะคะจัดให้999
ค่ะ
บาทจ้า
โอ้โห
เบ อร์ก่อนเบอร์ก่อน
ค่ะ
021578922 021578922 ย้ำอีกรอบว่า 20 ซอง 200,000 มิลลิกรัมราคา 999 บาทเท่านั้นเอง
เออใช่แล้วจะส่งฟรีด้วยสแกน QR code ที่มุมจอได้เลยนะคะ และต้องบอกว่ามีผู้ใช้จริง
เนาะ
เรียกว่าหลายท่านที่ดื่มแล้วเนี่ยเขาแบบเห็นผลจนกลายเป็นว่าทุกคนน่ะพร้อมใจกันอัดคลิป ลงโพสต์ในโลกออนไลน์กลายเป็นไวรัลทั่วเลยเห็นไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยฉันอยากสวยแบบนี
แต่ก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ
้ หรอ
เดี๋ยวเราจะได้เป็น
แต่ตอนนี้ ฉันกำลังจะเป็นแบบนี้แล้ว เพราะว่าฉันดื่มอลัวทุกวัน
เราก็ต้องออกกำลังกายกินอาหารให้ครบ5 หมู่ดีจริงของจริงคนรีวิวจริงอู้ผิวดี
นี่ ใช่ ใช่ ค่ะ เออดูดิ
ดีดูดิ
ผิวเขาดูลื่น ผิวเขาดูใสมากเลยนี่คือ
นะคะ
ผู้ใช้จริงนะคะ ที่เขาโพสต์เอาไว้อยู่ในโซเชียลต่างๆ คุณสามารถจะ search นะ แล้วก็หาดูรีวิวต่างๆ ในโลกออนไลน์ได้เลยค่ะ
ค่ะดื่มทุกวันสวยทุกวันขอแค่ทานกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่เกียวด้วย
ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
เกียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะต้องรีบโทรกับ Aloe Beauty Drink นะคะเซ็ตใหญ่จัดเต็ม 999 บาทเท่านั้นค่ะ
เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping TV
โอ้โห
นี
คืออย่างนี้ตอนนี้สายเยอะมากๆเพราะว่าใครกินก็ชอบใครกินก็ love คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรเขาบำรุงนะทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บนะคะทุกช่วงวัยคุณผู้ชมคุณต้องกินเพราะคอลลาเจนเนี่ยอยู่ตามทุกส่วนต่างๆของร่างกายคุณผู้ชมอย่าลืมนะ
่ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ใช่ๆ เราจะบอกให้นะคุณผู้ชมค่ะว่าอายุยิ่งเยอะขึ้นคอลลาเจนที่บอกว่าผลิตในร่างกายของเราเป็นประจำทุกวันเนี่ยเขาจะเริ่มหยุดผลิตไปเรื่อยๆ หลายคนนะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอเข้าวัยกลางคนนะ
ค่ะ
อายุแบบ 20-30 เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคอลลาเจนยังคงผลิตอยู่ผิวพรรณยังคงเปล่งปลั่งกันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่ม
จ้า
30 เข้า 40 หลัก 4 เริ่มแล้วเริ่มมีปัญหาแบบว่าเป็นรอยย่นเล็กๆเริ่มมีรอยตามร่องแก้มรูขุมขนเริ่มมีฝ้าแต่พอ 40-50 คุณค่ะคอลลาเจนเริ่มหยุดเริ่มไม่ผลิตแล้วเริ่มลดน้อยลงเพราะฉะนั้นน่ะริ้วรอยต่างๆเริ่มขึ้น 50-65 บอกเลยนะว่าหน้าเหี่ยวค่ะย่นแล้วค่ะคอลลาเจนไม่ผลิตแล้วนะคะแต่พอวัยสูงอายุ 65 ปีบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องเรียกว่าหน้าแก่เพราะมันมีแต่ริ้วรอยหน้าผิวก็ไม่สม่ำเสมอมีฝ้ามีกระมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าให้ใครเรียกเราว่าคุณป้านะคะคุณลุงคุณย่าคุณยายพูดแล้วเนี่ยมันปวดใจ
ค่ะ ว้าย ค่ะอุ๊ย อ๋อ ค่ะ นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราสามารถดูดีได้ดูเด็กลงได้นะคะด้วย
ค่ะ
Aloe Beauty Drink นะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เราย้ำอีกรอบว่าเวลาที่เราอายุ
ค่ะ
20 ปีขึ้นไปเนี่ยคอลลาเจนมันจะลดลงปีละ
อา โอ้ใช่
1-2 2% ค่ะแน่นอนทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในภายนอกอะไรความเครียดมลภาวะต่างๆเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักภายในก็คืออะไรพอร่างกายมันอายุมากขึ้นคุณผู้ชมเซลล์ต่างๆมันก็เริ่มเสื่อมลงพอเซลล์ต่างๆมันเสื่อมลงก็ทำให้ทุกอย่างที่เคยดีทุกอย่างที่เคยสาวทุกอย่างที่เคยหนุ่มนะคะคุณผู้ชมมันทำให้นะคะเหมือนเป็นการดึง
โอ้โฮ ค่ะ เออ ค่ะ เออ ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ โอ้ อืม
ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแห่เราก็จะแก่เราก็จะเหี่ยวเราก็จะร่วงโรยแอบมันทนไม่ได
เออ โอ๊ยตาย ค่ะ โอ๊ย้น่ากลัวจังเลยแต่ถ้าหากว่าคุณมารับประทานนะคะ Allure Beauty Drink ของเราเป็นประจำย้ำนะว่าเป็นประจำค่ะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้อย่างง่ายเลยเข้าสู่ผิวชั้นลึกแล้วก็ในระดับแบบ DNA เลยนะพอ DNA เนี่ยได้รับการฟื้นฟูค่ะผิวชั้นนอกของเราก็จะเต่งตึงขึ้นนั่นเอง
นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อย่างที่บอกนะคอนเซปต์เราก็คือเผยร่างทองภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
14 วันดื่มทุกวันคุณขาดีทุกวันนะไม่มีน้ำตาลไม่อ้วนนะคะรสชาติอร่อยดื่มง่ายและแน่นอนวันนี้เนี่ยนอกจากพี่เกียวเข้ารายการไปแล้วเราสองคนก็ชื่นชอบมากแล้วเรามีอีกหนึ่งผู้ใช้จริงเป็นดารานักแสดงคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีวัยสาววัยสวยวัยใสชื่นชอบเลยอะกับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออๆๆค่ะ ค่ะ อุ๊ ย ค่ะ เออ ค่ะ
Allure Beauty Drink แอม
ค่ะใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตอนนี้นะคะขอต้อนรับค่ะกับน้องนโมไทบ้าน
ค่ะ
The Series ค่ะ
มาแล้วโอ้โห
มาแล้วสวยมากวันนี้ค่ะอุ๊ยแสบตาเดี๋ยวๆๆออร่ามันแทงลูกตา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าความ มันกระแทกตามาก
ขาวออร่าดิน้องนโมพี่แอมเห็นนะหนูทำงานตากแดดอยู่กับแบบ
โอ้ ถ่ายหนัง
outdoor ถ่ายแบบหรือว่าแม้แต่ไปเที่ยวหนูก็ไปเที่ยวแต่แบบท้าแดดแต่ทำไมผิวหนูออร่าเรียบเนียนได้ขนาดนี้อะคะ
ใช่ไหมล่ะ
ก็คือหนูอะดื่ม Allure Beauty Drink วันละ 1ซอง
อ้อ โอ้ โอ
หรอ
้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรา
พกติดตัวทุกที่เลยใช่ค่ะล้วงกระเป๋า
จริงเหรอ
หรอ
ไหนก็คือเจอ
คือแปลว่าหนูไปกองถ่ายหนูก็หยิบขึ้นมาชงดื่มอย่างเงี้ยเหรอ
ดื่มค่ะวันละ1ซอง
โอ้ นี่ไงเห็นไหมเห็นรูปไหมคุณผู้ชม
นี่ไง กิจกรรมอันนี้เราทำอะไรบ้างอันนี้เราทำอะไรบ้าง
อันนี้ถ่ายเป็นถ่ายภาพยนตร์ค่ะ
ค่ะ เออ
เห็นแบบเนี้ยแดดร้อนมากค่ะพี่ๆใช
หรอ
เออ่
โอ้ตากแดดตากลมนะ
ทั้งควันด้วยใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วไหนจะไฟสตูอีกนะ ควันอีกนะที่เขาจะต้องเอามาเป็น
ใช่
mock up ในฉากอ่ะ
เอางี้วันหนึ่งเราโดนแดดกี่ชั่วโมงเราเคยนับไหม
อุ้ย
โห โหเยอะมากๆเลยค่ะพี่
ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันยังมืดนะแล้ว
แล้วแบบ
เออ
ก็ถ่ายต่ออีก
เป็นช่วงเวลาที่แบบแดดแรงๆด้วย
ก็คือ
คืออย่างบอกว่าถ้าหากสมมติเราแบบไปเที่ยวอ่ะเรายังหลบแดดไงแต่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
นี่เขาทำงานไง
ไม่แล้วคือแดดจริงๆอ่ะโดนอยู่แล้วแล้วยังโดน
ค่ะ
เออ
แดดที่เป็นไฟที่อยู่ในสตูด้วย
แสบมาก
เออ
อ่ะเอ้ยอันนี้คุณขาคุณรับงานถ่ายแบบขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่
<laughs> อันนี้เป็
โอ้โห
โอ้
นการไปเที่ยวค่ะแล้วถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณไปถ่ายเล่นๆกลางแดดแบบนั้นแต่ผิวคุณยังได้ขนาดนี้
ถ้าไม่ถ่ายกลางแดดจะไม่ได้รูปสวยเลยใช
ค่ะ เออเห็น่
โอ้แต่
ค่ะ
ไหม
เขาพูดจริงนะคือ
ใช่
ใช่
แดดทำให้เราสวยแต่แดดก็ทำให้เราแก่ได้
อืม
ใช
นะคะคุณ
ใช่
่ค่ะ
ผู้ชมคือทุกอย่างอะค่ะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูแลตัวเองไม่เสริมเข้าไปมันก็ทำร้ายเราเช่นเดียวกันนะคะวันนี้อยากสวยเหมือนน้องนโมไม่ยากแต่ก่อนจะถามนิดนึงผลลัพธ์เป็นยังไงพี่ต้องถามนิดนึงหนูเป็นดารา
จริง ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
แล้วก็จะต้องมีสินค้ามาติดต่อเยอะแยะมากมายทำไมวันนี้มาออกรายการเองด้วยนะเขากินจริงดีจริงใช้จริงทำไมต้องเป็น
อื ม ค่ะ ค่ะ
Allure Beauty Drink
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะรับงานหรือว่ารีวิวอะไรก็ตามโมจะมีการแบบใช้
นั่นน่ะสิ
ใช้จริงนะ
จริงๆ แล้ว Allure Beauty Drink อะโมได้ก่อนที่โมจะรับงานนี้โมได้ลองทานประมาณแบบเกือบ3
ค่ะ เออ
เดือนเลยค่ะ
โอ้นี่สวนกระแสมากเลยนะ
3 เดือน
ใช่ค่ะ
เพราะกระแสนะปัจจุบันที่เราเห็นกันเยอะคือดาราโดนจ้างพูด
เออ
ดาราแบบดูเหมือนไม่ค่อยจริงใจอะกลายเป็นว่ารับเงินแล้วก็จ้าง
เหมือนจ้างมาพูด
แบบนั้นไม่ได้ไม่ได้
พูด แต่น้องนโมนี่คือจริงใจมากเลยอะ
ใช่ค่ะต้องดื่มเราถึงจะสื่อออกให้คนดูว่าเออเราเห็นผลจริงๆนะเพราะเราใช้จริงๆ
อ๋อ อ๋อ
แต่พี่เข้าใจนะเพราะว่าไม่เขากิน3
อ๋อ
เดือนนะคุณผู้ชมเราไม่อยากหลอกชาวบ้านเนาะ
อืม
โหไม่ได้แล้วค่ะทุกวันนี้แบบกำติดจรวดกลัว
ใช่ไหม เออ
<laughs> หนูกลัว
ไม่นะอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอน้องอยู่ในโลกโซเชียลเยอะๆอ่ะคนเขาก็จับผิดง่ายไง
เออ ใช
ใช
เออเดี๋ยว่นี้ทุกคนก็คือเขาย้อนกลับไปดูหมดเลยนะว่า
่
เออ
จริงค่ะ
กินจริงหรือเปล่าหรือแค่ถือมาถ่ายรูปผิวเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ทุกคนน่ะเขามาชมใต้รูปน้องว่าผิวน้องดูดีขึ้น
เออ เออ ใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะหนูอะรีวิวไว้เยอะมากๆแบบแทบทุกช่องทางเลยว่าหนูแบบดื่มตัวนี้นะ
เออ เออ ค่ะ
เพราะว่าคนจะชอบถามว่าเนี่ยทำอะไรทำไมผิวใสผิวออร่าจังก็นี่แหละ
แล้วสิ่งที่ชอบนะ
เออ
ดาราโดยปกติเนี่ยเขาจะแต่งหน้าแล้วถือของรีวิวเมื่อกี้เห็นไหมน้องคือหน้าเปลือยหน้าเปล่าน้องไม่แต่งหน้า
ทำไมอ่ะ เก็ต ทำไม ก็คือหน้าสด
หน้าสด
ผิวหน้าดี
เป็นหน้าสด
ถ่ายรีวิวหน้าสด
ขึ้นใช่
เออไม่น่าเชื่อ
นั้นอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
นิดนึงนะคุณผู้ชมนะหลายท่านบอกว่าเราอยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้พวกคอลลาเจนทั่วไปเป็นยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามีบอกแน่นอนถามน้องนโมก่อนเรากินนานไหมย่ามีที3
อืมอืมอืม
เดือนใช่ป่ะ
คือหนูอะมีการแบบว่าทดลองก่อนรับงาน
อืม ค่ะ
3 เดือน ประมาณเกือบ 3 เดือนค่ะ
อืม
3
อืม
แล้วก็
เดือน
อืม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 
ตกลงรับงานอะไรเงี้ยเพราะว่าผลลัพธ์ก็คือผิวหนูลื่นแบบลื่นมากตั้งแต่ 14 วันเลยค่ะ
เป็นไง โทษนะลูกพี่จับหน่อยโอ้ยตายแล้วเธอฟินมากโอ้โอ้
ลื่นไหม
ใช่ผิวแบบ
นุ่มไหม
โอ้ยทีมงานอิจฉาเลย
ลื่น
อ๋อ
อ่ะอุ้ย
นี่ไง
ผิวนิ่มมาก
ใช่
จับสิจับสิ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะหนู
จับหน้า
อุ๊ยผิวน้องลื่นมากเลย
นิ่มมะ
แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ
อะ ผิวเหมือนผิวลูกฉันเลยอะ
ไม่ โทษนะ <laughs> เราแม่แล้วไงเราไว้แม่ไม่เราเด้งดึงคุณผู้ชมเขาบอกนะถ้าคอลลาเจนถึงอ่ะผิวต้องเด้งดึงนะเนี่ยผิวต้องเด้งดึงแบบนี้คุณผู้ชมผิวมันจะต้องฟูทีนี้อย่างนี้ค่ะแต่ก่อนเนี่ยแหละคนบอกกินแบบนี้แน่ๆคอลลาเจนทั่วไปเอางี้คอลลาเจนทั่วไปเราเคยกินปะ
เออ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง เออ เออ
อันนี้หนูผ่านมาหมดแล้วค่ะ
หรอ
เพราะว่ามันเป็นยุคเฟื่องฟูเมื่อ10
ใช่ ใช
ปีที่
ห
่
แล้วไง
นูเคยกินแบบไหนมาบ้างเล่าสิ
ตัวเนี้ยที่เป็นเพียวคอลลาเจนหนูก็เคยกินแต่ว่ากลิ่นมันจะแบบ
อ้าว อ้าว
เพียวเพียวคอลลาเจนก็คือตัว
คาวมาก
เออ
ตัวนี้ค่ะ
นี้นะเอางี้อ่ะหนูดมหน่อย
กลิ่นจะแรงหน่อย
สี
ที่คุณเคยไหม
อือหือ
ไม่ไหวใช่ไหม
อันนี้คือคาวตัว
ไม่ไหว
คาวมาก
นี้คือเพียวคอลลาเจนกินแล้วคาวดื่มยากรสชาติไม่ถูกปากอ่ะอันนี้เราเคย
หรอก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นคอลลาเจนผสมน้ำผลไม้แต่
กินไหมแบบนี้
เออ
ตอนแรกหนูเคยกินแต่ก่อนอะหนูเคยกิน แต่ว่าถ้าเป็นทุกวันนี้หนูคงไม่เลือก
เออ
ไม่กล้า
ทานเพราะว่ามันหวานแล้วก็น้ำตาลเยอะ
มัน
กลัว
มากๆ
อ้วน
อ้วนเขากลัวอ้วน
ใช่ค่ะ
เอ
ไงน้ำตาล
ใช
อ
เยอะก็ไม่ดี
่
ค่ะ
นะเสี่ยงต่อสุขภาพนะคุณผู้ช่มอ่ะและอย่างนี้เราเคยกินไหม
ใช
อันนี้คือเป็นคอลลาเจนที่แบบน้อยมากๆแน่ๆเลยเพราะว่าดูจากสีแล้ว
ไม่ตรงปก ใช่เออ
อ่ะดูแก้วหน่อยคนสวยก็คือแก้วสวย
ค่ะ อืม
อันนี้หนูถ้าตอนนี้หนูคงไม่เลือกดื่มเพราะว่าคอลลาเจนแบบไม่เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ คือบอกเลยนะว่าดื่มแก้วนั้นไม่เห็นผล
ใช่
เอาไม่ใช่
วางวางวาง
เนี่ย
จะบอกงี้สีมันก็อ่อนไปด้วย
วางวางวาง วางอันนั้นไม่เห็นผล อันนี้เห็นผลแน่นอนค่ะ
จ้า อัน
นี่นะคะ
อันนี้คือ
นี้
อัลัวบิวตี้ดริง
สิ่งที่น้องคุ้นเคยค่ะ
ใช่ดื่มทุกวันจริงก่ลิ่นอะไรคุ้นเคยมากอัลัวบิวตี้ดริงนะคะ
ใช เออ
ค่ะ
1ซองมีคอลลาเจนมากถึง 10,000 มิลลิกรัมเลยอันนี้ดื่มได้เลยวันละ1ซองขออนุญาตดื่มนะคะ
ว้าว เอ อ นี
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนสวยดื่มคอลลาเจนแล้วเป็นคอลลาเจนสุดพรีเมียมนะคะคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นนี่บำรุงแบบสู่ผิวชั้นในคือระดับ
่ ค่ะ ค่ะ อืม
DNA เลยนะ
นี่
ไม่ต้องจิบเยอะว่าเราสวยอยู่แล้วลูก
โอ้โห คือน้องดื่มกระดกอีกนิดนึงหมดแก้วแล้วแต่มันอ้ร่อย
อ่ะเห็นไหม อร่อย โอ
หนูดื่มทุกวันใช่ค่ะ
จริงๆมันดื่มง่ายอ่ะอ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมขาหลายคนบอกว่าโอ้สารสกัดเนี่ยเยอะแยะมากมายถึงประมาณ35ชนิดเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คุณผู้ชมไม่ใช่แค่นโมนะเต็มเลยคนรีวิวบนโลกออนไลน์เยอะนะ
ค่ะ ใช่ คือคนน่ะ
ใช่
ซื้อทานกันเยอะ เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่บอกว่าเห็นผล เห็นผล เห็นผล แล้วทุกคนน่ะเขาก็มาเผยผิวให้ดูกัน เพราะว่าทุกคลิปอะถ้าหากว่าเราเข้าไปสังเกตดูนะคะ เขาจะถ่ายหมดเลยนะว่าก่อนดื่มเป็นยังไง ระหว่างดื่มเป็นยังไง เหมือนที่น้องนโมทำแล้วพอดื่มจบปุ๊บหมดพีเรียนเนี่ย คือเป็นยังไงผิวว่าใสเลยภายใน4 วันน่ะ
ใช่ใช่ไม่แต่อย่างที่ดูจริงๆนะทุกคนนะคุณผู้ชมสังเกตไหมจับปุ๊บอะผิวมันจะแบบว่าดูดึงๆเนาะผิวจะดูฟ
โอ้ คือทุกคนผิวเนียนมากเลยอะ แล้วจะบอกว่าไม่ไดู้ผ่านฟิลเตอร์นะ เดี๋ยวหลายคนบอกคลิปเดี๋ยวนี้ฟิลเตอร์ได้ใช่ฟิลเตอร์อะปากลอยนะ
ไม่คลิปเดี๋ยวนี้มันปรับได้แค่แสงนิดหน่อยมันเป็นฟิลเตอร์ไม่ได้เพราะฉะนั้นวิดีโอจะชัดสุดค่ะเดี๋ยวถามนโมอีกทีนโมเอาจริงเวลาเรากินเนาะคือกินแล้วมันเห็นผลแหละเราชอบแบบว่าสารสกัดอะไรที่ใส่ลงไป
เออ เออ ใช่ อืมอืมอืม อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคอลลาเจนของอัลลัวนี่เนาะเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเป็น
อืม ค่ะ
มัลติวิตามินแล้วก็มีสารสกัดสำคัญที่แบบดีต่อผิวเรามากถึง35ชนิดแล้วก็อัดแน่นด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นะคะก็คือ
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่าถ้าดื่มอัลลัวยังไงแบบคุณก็เห็นผลแน่นอน
อื
นะก็คือว่า
ใช่
ม
รสชาตินะคะคุณผู้ชมขากินง่ายอร่อยนะคะแล้วก็ดูดซึมได้ดีถึงระดับ DNA เลยนะคะคุณผู้ชมมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยถึง5เท่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
จริงๆทุกคนไว้ใจอัลลัวบิวตี้ดริงได้เลยเนาะถ้าอยากดูแลตัวเองหลายๆอย่างผิวพรรณแบบพวกแบบเล็บอะไรเงี้ยก็คือวันละ1ซองจบเลยเหมือนที่โมบอกหรือว่าถ้าใครที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะคะเข้าไปที่เพจนะโมจะเที่ยวโมจะรีวิวไว้แบบเป็น10 โพสต์เลยอ่ะตั้งแต่ต้นปีแล้วโมรีวิวไว้เยอะมากนะคะแล้วก็หรือจะเป็นแบบวิดีโอก็มีช่องทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
TikTok นะคะหรือว่า ช่องทาง IG โมรีวิวให้ทุกช่องทางดูได้ทุกช่องทางเลย
โอ้ ครบเลยนะอะยังไงก็ฝากด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องนโมด้วยนะ
นะคะ นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะแต่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอบอกโปรโมชั่นอีกหนึ่งทีค่ะหลายคนบอกโอ้โปรโมชั่นดีดีให้คุณผู้ชม1กล่องแถมฟรีอีก1กล่องทั้งหมดคือ20ซองที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
Aloe Beauty Drink เนี่ยก็คือ 200,000 มิลลิกรัมนะคะกินอย่างต่อเนื่องนะเห็นผล 7-14 วันราคาเต็มเกือบ 3,000 วันนี้คุณผู้ชม999 บาทเท่านั้นจ้า อ่ะเดี๋ยวเรารีบโทรเบอร์นี้ก่อนเลย 021578922 021578922 นะคะ ทุกออเดอร์วันนี้เราจัดส่งให้ฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วผู้ชมคะใครอยากสวยห้ามพลาดรีบโทร 1,000 มีตังทอน 999 บาทนะจ๊ะ วันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping TV